ตัวเองเขาอยากกินไก่ทอดส้มตำจังเลยทำให้เขากินหน่อย
ครับ จุ๊บแม่งกัน
เหม่งเหรอ
ได้เลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
จ้า
เขาเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยหมักปีกไก่ ปรุงรสด้วยน้ำปลา พริกไทยป่น ผงปรุงรส ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะหั่นมะนาว หั่นมะเขือเทศ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำมันพืช น้ำมันร้อนแล้วใส่ปีกไก่ ลงไปเลย สุกแล้ว
นี่ไก่ทอดเหลืองๆค่ะทุกคนค่ะตักขึ้นเลย
นี่ ว้าว
จะแซ่บบ่เธอวะ
จะแซ่บ
แล้วก็ลงไปทอดหมดนี้เลย สุกแล้ว นี่
โอ้เหลืองดีดีว่ะ
ปีกไก่ทอดเสร็จแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปตำส้มตำกันค่ะจะเริ่มตำแล้วนะ
ตามเลย
ใส่พริกแดงจินดาผงนัวตำค่ะ ใส่มะเขือเทศ น้ำปลาร้า น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลา มะนาว ยั่วค่ะ ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลย
บาย อืม แซ่บมาก
แซ่บแล้ว
ใช่ได้รสชาติที่แซ่บแล้วใส่มะละกอ ลงไปเลย
อ่า
แล้วก็ยั่วค่ะ เทใส่ถาดเลยจ้า
เบิ่งดูนะโอ้โห
อืม แซ่บแห้ง
แซ่บครับ
หน่อไม้ต้มค่ะ ผักกาดดอง ไข่ต้มยำมะตูม แหนมสด หมูยอค่ะ ขนมจีนค่ะ เสร็จแล้วเมนูไก่ทอดน้ำปลา
โอ้โห
มีตำถาดพร้อมด้วยจ้าพี่น้องค่ะคุณค่ะอุ้ยเป็นแสบแห้ง
คุณน่ะ ว้าย
ไปเรียกทีมงานมากินข้าว
ไปกินน้ำกัน
ซิมเลยเด้อพี่น้องค่ะเบิ่งพุ่นล่ะอุ้ยตำตำส้มเป็นตาแซ่บคัก
ว้า
อืม แบบ ฟิน อืม
ว้า
อื ม